อ่านหนังสือเป็นอยู่บ่
จบมาแต่หนึ่งเคยอ่าน
จบมหนึ่งอ่านหนังสือเป็นอยู่บ่ เป็นบ่หาเรื่องบ่ไปเรียนอีกเนี่ย
เจ้า
ฮะ เออเจ้าให้
อะไร
เออเออ
อะไรบอก
ก็ขอเจริญพรญาติโยมนะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะ
นี่แต่มานี่มันถูก
มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ากัน
มันบ่ไปที่นี่มันอยู่
พระพุทธเจ้าที่ อยู่ในจิตในใจในความเลื่อมใสของเราจะ มา บูชา ศรัทธาปสาทะความเลื่อมใสในจิตในใจของเราต่อคุณของพระพุทธเจ้านะ เป็นวันที่เนื่องด้วยสัปดาห์วันวิสาขบูชาโลกนะ แล้วก็มาบูชากัน สร้างคุณงามความดี บูชาคุณพระพุทธเจ้า ผู้ที่บูชาเองมันจะได้เขาจะได้ประโยชน์นะ เหมือนเรากราบเราไหว้ เราก็ได้ประโยชน์เป็นความอ่อนน้อมถ่อมตน ได้ บุญได้กุศลจากการกราบไหว้ ทำให้เราเรานั้นได้อานิสงส์ของการกราบไหว้ หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้าย ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ สัตราอาวุธไม่ทำอันตรายคนที่อ่อนน้อมถ่อมตัวนะ เป็นที่รักของเทวดา เป็นที่รักของอมนุษย์ เป็น ความอ่อนน้อมความอย่างนี้เนี่ย พระราชาก็ยึดเอาไปไม่ได้ จะแย่งซื้อเอาไปก็ไม่ได้
อายุเท่า
แล้วก็ เป็นของเฉพาะตน คุณธรรมทุกชนิดเป็นของเฉพาะตน พระราชาจะยึดจะซื้อจะอะไรไปไม่ได้ นอกจากท่านจะอนุโมทนาเอง อันความดีแล้วก็แสวงหากันนะ ความดีเป็นสิ่งที่ควรทำ ต้องรีบทำ ถ้าไม่ทำแล้วก็ ไอ้ความไม่ดีมันก็จะมาแย่งที่ของความดีที่เราจะทำ แล้วก็รีบทำ ขวนขวายทำความดีกันไป จนกว่าเราจะ มีบุญกุศลเต็มเปี่ยม เราก็จะได้พ้นจากความทุกข์ได้ ตอนนี้ก็วัดของเราก็ใกล้เข้าแล้วนะ ที่จะทำพิธีสำคัญใกล้เข้าไปเรื่อยนะ นับถอยหลังนะ ถ้าปีใหม่ก็เข้าดาวนะ เข้าดาว วันนี้แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดก็แล้วนะ แล้วนะ ก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด สามวันนะนะ ถึงเวลาที่เราจะ ทำความดีบูชาเหลืออีกสามวัน สี่วัน เราก็ทำให้มากนะ มีเวลาทำนานทำมากก็จะได้ผลมาก เมื่อเราทำอะไรสักอย่าง ถ้ามีเวลามากๆนานๆก็ ทำได้เต็มที่นะ ถ้า ทำวันเดียวครึ่งวันเนี่ยมันก็ฉุกละหุกมันทำไม่ได้ มันไอ้นั่นก็ไม่ทัน ไอ้นี่ก็ไม่มี ไอ้นี่ก็ขาด ถ้าหลายหลายวันแล้วก็เตรียมไปเรื่อยเก็บเล็กผสมน้อย ก็สร้างบุญบารมีของเรา และเนื่องด้วยวิสาขบูชาก็มีการก่อเจดีย์ทรายนะก่อเจดีย์ทราย วัตถุประสงค์ หลักๆเดิมที่ให้มีการก่อก่อ ก็ตาม ตาม ประเพณีเดิมก็มีหลายหลายแบบนะเช่นว่าอยากจะให้ชาวบ้าน เอาดินเอาอะไรเข้าวัดนะเพราะว่ามาวัดแต่ละครั้งก็มีดินมีอะไรติดไปบ้างนะก็อยากจะให้ ใช้หนี้สงฆ์เอาดินมาวัดบ้างอะไรบ้าง ปัจจุบันก็มีการช่วยบริจาคค่าดินค่าทราย ก็ถือว่าเป็นการ เอาดินเข้าวัด แทนที่มันออกไปจากวัด ก็เอาดินเข้าวัดกันเป็นเป็นเป็นหลักๆส่วนหนึ่งก็คือให้ชาวบ้านมีส่วนในการเอาดินเข้าวัด และวัดจะได้เป็นที่ไม่ตกไม่ไม่ต่ำเกินไป มีตำราโบราณโบราณหนึ่งนะบอกว่าวัดต้องอยู่สูงกว่าบ้าน ต้องอยู่สูงโดยเฉพาะโบสถ์ก็ต้องสูงกว่า บ้านตึกราบ้านช่องนะ เหมือนในกรุงเทพที่มีวัดสายของหลวงพ่อสดก็ ที่วัดปากน้ำแล้วก็สร้างเจดีย์ สร้างพุทธรูปที่ใหญ่สูงกว่าตึก ก็สร้างเพื่อจะให้ อยู่สูงกว่าตึกชาวบ้านเพราะว่าเป็นรูปเคารพต้องอยู่ที่สูง พระอยู่ที่ต่ำโยมอยู่ที่สูงมันก็ไม่ควรเหมือนกัน การก่อเจดีย์ทรายเพื่อให้วัดสูงขึ้นสูงขึ้นในที่ของวัดก็จุดประสงค์หนึ่งนะ แล้วก็มาก่อสร้างมา ต่อเติมกันให้วัดเนี่ยมี ส่วนที่จะได้บำรุงไปส่วนของดินบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ ส่วนอื่นก็มีนะก่อเจดีย์ทรายก็มีประวัตินะก่อเจดีย์ทราย ในสมัยพุทธกาลสมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรง พระชนชีพอยู่นะ พระเจ้าโกศพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยพระเจ้าปเสนทิโกศลเป็นกษัตริย์เมือง เมืองอะไรเมือง ลืมนะไม่ใช่เมืองมคธเมืองโกศล เมืองที่อยู่ของวัดเชตวันนะวัดเชตวัน ก็เรียกแคว้นไหนลืมนะ ก็ท่านก็เป็นกษัตริย์นะคราวหนึ่งท่านทรงไป พักผ่อนสำราญ ริมชาย ไม่ใช่ทะเลมันน่าจะเป็นหาดเป็นบึงเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ในหาดนี่ก็มีหาดทรายที่ขาว ผมก็ลงไป สรงสนาน สรงสนานนะก็คืออาบน้ำนะ สรงสนานในน้ำนะก็ ทรง มานั่งเล่นบนหาดทรายทับนั่งพอนั่งมือท่านก็ไม่ค่อยอยู่เป็นสุข ท่านก็กอบทรายกอบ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 เอากอบกอบไปก็เอามากองกองกองตะกองก็ตบซ้ายตบขวามันก็สูงเลี้ยวยอดยอดก็แหลมแหลมขึ้นเอ๊ะ ท่านก็เอ้าเราทำบูชาพระพุทธเจ้าเหมือนกันเพราะตอนนั้นพระองค์พระเจ้าปเสนทิโกศ เนี่ยท่านเคารพนับถือพระพุทธเจ้า เคารพยังไง ท่านนับนับคะแนนว่าพระพุทธเจ้าอายุเท่ากับเรา เราก็เป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นที่เคารพของเรา อะไรก็เรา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  เราบูชาพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เลยก่อเจดีย์ทรายจิตใจก็บูชาคุณพระเจ้าก็ตามตกแต่งตกแต่งตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจนะพอ พอเป็นรูปทรงเป็นเป็นรูปเจดีย์ผมก็คิดในใจอ่ะเดี๋ยวเอาละเราจะทำก่อเจดีย์ทรายเป็นบูชาคุณพระพุทธเจ้าก็แล้วกันก็ ตกแต่งทำจิตทำใจก็แต่งไปแต่งไป ก็เลยพอทำเสร็จยังไม่เสร็จผมมองดูเอ้า อำมาตย์เอาด้วย อำมาตย์ที่ไปกับพระองค์นะอำมาตย์คือทหารใกล้ชิดอะไรต่างๆที่ไปดูแลคุ้มครองไปอะไรต่างๆพอ พระพระราชาทรงทรงสนานน้ำนะอาบน้ำนะก็ ลงด้วยบางบางบางคนบางท่านประมาณนี้นะคิดเอาเอง <laughs> ทีนี้พอพระราชาก่อเจดีย์เล็กๆเล็กๆเอ้าพวกนั้น ทหารใกล้ชิดก็ก่อด้วย ก่อก็หาดทรายมันมีริมน้ำ ไปตามริมน้ำใช่ไหม ทีนี้ทหารอำมาตย์คนพระองค์ ทหารใกล้ชิดก็ก่อเจดีย์มันก็ริมหาดเหมือนกันก็มองไปก็เป็นแถวเลยมองไปแถวเซลเซลไปก็บอกว่าทหารเนี่ย ที่ที่ก่อเจดีย์ไปด้วยกันหนึ่งพันนาย รวมทั้งพระเจ้าปเสนด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็จะก่อเจดีย์ทุกนะทุกทุกคนที่ที่เป็นทหารนะ ตอนนี้เจดีย์ที่มองไปเป็นแถวทิวแถวสวยเหมือนเจดีย์มัน มันที่มันมันต่อกันเนื่องเป็นแถวแต่ละเจดีย์ เรียงกันเป็นแถวเป็นแถวก็สวยงามพระองค์เห็นของทหารด้วยของพระองค์ด้วยพระองค์ก็ปลื้มใจ ปลื้มใจโอ้พระองค์ปลื้มใจ ด้วยบูชาคุณพระเจ้าในส่วนหนึ่งแต่ปลื้มใจเมื่อมันสวยงามเป็นทิวแถวเพราะมันไม่มีไม่สร้างที่สูงที่ต่ำไกลกันไม่เท่าไหร่เพราะมันอยู่ริมหาดเหมือนกันริมหาดก็ไปตามริมหาดแต่โค้งกับโค้งสวยงามแต่ตรงกับตรงสวยงามนะ พระองค์ก็ปลื้มใจ ทีนี้เสร็จแล้วพระองค์ก็ ส่งจากเสร็จส่งสนน้ำแล้วก็แต่งพระองค์ ก็ไม่กลับวังนะไปเฝ้าพระเจ้าก่อนพอมันปลื้มใจนะเมื่อปลื้มใจอะไรดีก็อยากจะไปรายงานพระเจ้า ก็เลยเข้าไปกราบทูลพระเจ้าก็เสนอเรื่องนี้ เล่าให้ฟัง แล้วก็ ก็ทรงตรัสถามพระพุทธเจ้าหรือหรือยังไงก็ไม่รู้ ก็เล่าเรื่องก่อเจดีย์ทรายและพระเจ้าปิเสนก็บอกว่าข้า ข้าพระองค์ ก่อดีก่อเจดีย์เพื่อบูชาพระองค์บูชาคุณพระเจ้า พระพุทธเจ้าก็อนุโมทนาสาธุด้วย พระองค์พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าไม่ใช่แต่พระองค์เท่านั้นนะที่ก่อเจดีย์ทราย และก็บูชาคุณของพระพุทธเจ้า แม้แต่ในอดีตก็มีบัณฑิต ได้ก่อเจดีย์ทราย เพื่อบูชาคุณพระพุทธเจ้าเหมือนกัน พอบูชาแล้วก็ได้อานิสงส์ แต่ตอนตรัสก่อนที่จะเล่าเรื่องนี้พระองค์ก็ตรัสว่าพระองค์อนุโมทนากับพระเจ้าปเสนที่ก่อเจดีย์ทรายว่าพระองค์ทำก่อเจดีย์ทรายแล้วก็ พระองค์ก็ได้บุญได้เบิดประมาณนั้นเดี๋ยว พอไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วรายงานเรื่องนี้ก่อเจดีย์ทรายบูชาพระเจ้าแล้วเกิดเกิดความอิ่มใจสุขใจปลื้มใจทหารก็ก่อด้วยก็ยิ่งปลื้มใจใหญ่ พระเจ้าปเสนโกศลรายงานเรื่องปลื้มใจด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคร่าวๆนะอาจจะรายงานหรือไม่รายงานก็ก็แล้วแต่ แต่พระพุทธเจ้าก็อนุโมทนาสาธุแล้วก็เล่าว่าอดีตอดีตการโน้น อดีตชาติหรืออดีตการเนี่ยองค์ก็บอกมีบัณฑิต ที่เขาก่อเจดีย์ทรายเหมือนพระองค์พอก่อเจดีย์ทรายแล้วก็บูชาคุณพระเจ้า ก่อคุณบุญ แล้วไง ก่อเจดีย์ทรายเพื่อบูชาคุณพระเจ้าพอก่อเสร็จแล้ว บัณฑิตนั้นแหละพอสิ้นอายุไขก็ไปเกิดเป็นสวรรค์ ด้วยอานิสงส์ของการก่อเจดีย์ทรายเนี่ยไม่ตกต่ำไม่ตกไปในอบายร้อยชาติไปชาติไหนก็ไปดีๆท่านเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นกษัตริย์บ้างเป็นโน่นเป็นนี่เป็นบ้างคนไม่ตกอบายก็แล้วกันไม่ตกอบายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นนรกเป็นอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน เปรตมนุษย์มนุษย์เป็นสุคติภูมิ นี่ก็ พุทธเจ้าก็เล่าเรื่องอดีตแล้วก็ บัณฑิตนั้นก็คืออาตมาภาพในชาติก่อนนั่นแหละพระองค์เองนะ คืออดีตชาตินั้นบัณฑิตนั้นพระองค์ก็ตรัสต่อว่า บัณฑิตนั้นเป็นคนยากจนนะเป็นคนยากจนแล้วก็เข้าไปในป่า เข้าไปในป่าเพื่อหาฟืนมาทำฟืนทำฟืนเอ่อเอาฟืนมามาทำถ่านขาย หากินไปวันๆไป คราวหนึ่งนะเข้าไปในป่าแล้วก็เป็นยังไงไม่รู้เจอ ชายหาดทรายที่คลองที่บึงสักแห่งหนึ่งเห็นมันดูดีมันสวย ก็เลย ลึกระลึกถึงพระพุทธเจ้าสมัยองค์ก่อนนู้นไม่รู้องค์ไหนนะท่านก็ก่อเจดีย์ทรายบอกก่อเจดีย์ทรายเพื่อจะบูชาพระพุทธเจ้านะพอท่านคิดก่อนที่จะก่อด้วยแต่พระเจ้าปเสนไม่ได้คิดก่อนพอก่อเสร็จแล้วมันเป็นรูปเป็นร่างก็เลยคิดบูชาซะเลยก็เรียกว่าตกกระไดพลอยกระโจนเมื่อมีเจดีย์แล้วก็ ทำให้มันดีแล้วก็บูชาคุณพระเจ้าซะเลยแต่บัณฑิตก่อนนะก็คิดบูชาเลยนะเข้าไปในป่าแต่มันว่างก็เลยก่อเจดีย์ทรายพอก่อเจดีย์ทรายเสร็จไม่พอนะก็เอาผ้าขาวม้าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยหรืออะไรสักอย่างเนี่ยฉีกทำเป็นธงทิว เหมือนเราทำเอา รูปนก ถักด้วยอะไรถางมะพร้าวหรือทำรูปการูปนกรูปปลารูปอะไรต่างๆแล้วก็ปักเป็นเป็นเครื่องประดับ แต่ท่านนั้นบัณฑิตโบราณนั้นเขาฉีกผ้า ทำเป็นธงทิว ธงทิวก็ธงสามเหลี่ยมแล้วก็ปะบูชาเป็นเครื่องประดับให้มันสวยงาม แล้วก็พอ สิ้นอายุขัยก็ไปเกิดสุคติภูมิตั้งร้อยชาติไม่ตกต่ำไม่เคยตกไปในอบายเลยระหว่างร้อยชาติ นั้นการกระทำดีๆเพื่อบูชาคุณพระเจ้า ก็มีอานิสงส์มีอานิสงส์ไม่ใช่น้อยนะแค่ก่อเจดีย์ทราย ความดีไม่น้อยไม่เล็กไม่น้อยนะมันมันมีแล้วก็มันมีจริงๆนั้นก็อยากจะฝากให้พวกเราเวลาก่อเจดีย์ทรายตอนขณะทำคิดจะทำก่อนทำก็ดีขณะทำก็ดีให้ใจฝักใฝ่ว่าเราจะทำเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าบูชาคุณพระพุทธเจ้าหรือบูชา แนวนี้นะบูชาคุณของพระพุทธเจ้า ถ้าเราทำตลอดเวลา ใจฝักใฝ่ว่าจะทำอย่างดีอย่างนี้อย่างนี้เพื่อบูชาคุณพระเจ้าเป็นเรียนแบบเจดีย์พระปฐมเจดีย์เรียนแบบเจดีย์พุทธคยาเจดีย์สารจีอะไรต่างๆก็คิดบูชาทำเป็นรูปเจดีย์ให้ดีๆเพื่อบูชาคุณพระเจ้าเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องอุทิศ ระบุ เฉพาะแก่พระพุทธเจ้าเพราะว่าเจดีย์ก็คือเป็นที่เป็นก่อขึ้นเพื่อสร้างเป็น อุทิศเจาะจงบูชาแด่ คุณของพระพุทธเจ้าเป็นตัวแทนก็เรียกเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าฝากไว้กับพระอานนท์ว่า เมื่อพระองค์ อยู่หรือไม่อยู่ก็แล้วแต่ถ้าบุคคลอยากจะ มีอะไรเป็นตัวแทนพระองค์ว่าให้ทำเจดีย์ เจดีย์นั้นมีอุเทสเจดีย์ ก็เรียกว่า เจดีย์ที่ทำแล้วอุทิศเพื่อ เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าแล้วก็อะไร มี บริโภคเจดีย์บริโภคเจดีย์คือบริขารที่พระพุทธเจ้า เคยใช้สอยมีบาตรมีจีวรมีธรรมะกรอกที่ผ้ากรองน้ำอะไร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 ก็แล้วแต่ที่พระพุทธเจ้าเคยใช้สอยเขาเรียกว่า บริโภคเจดีย์ แล้วก็ ต้นโพ ต้นโพก็ถือว่าบริโภคคือพระองค์เคยไปนั่งใช้สอยก็ถือว่าบริโภคเหมือนกันต้นโพนั้นเราอยากจะบูชาพระเจ้าเราก็สามารถปลูกต้นโพเพื่อ เป็นเจดีย์เป็นก็เรียกว่าบริโภคเจดีย์คือ ต้นโพที่พระองค์เคยใช้สอยหรือต้นโพ อย่างที่อามามาจากอินเดียก็นี่แหละถือว่าเป็นหน่อเป็น เนื้อของต้นโพมาจากอินเดียก็มาปลูกแล้วก็สามารถอธิษฐานให้เป็นเจดีย์เป็นอนุสรณ์ระลึกถึงคุณคุณพระพุทธเจ้า อันนี้ก็ถือว่าเรากราบไหว้เจดีย์นั้นก็ได้ต้นโพนั้นก็ได้เรากราบในฐานะที่เป็น เครื่องระลึกเป็นตัวแทนเป็น บริโภคเจดีย์เป็นที่พระพุทธเจ้าเคยใช้สอยต้นโพตระกูลนี้ตระกูลนี้เอามาจากอินเดียเนี่ยอาตมาก็เอามาส่วนหนึ่งก็อยากจะปลูกอยู่ในบ้านเราจะได้เป็นเจดีย์ส่วนหนึ่งเป็นต้นโพถือว่าเจดีย์ก็เรียกว่าบริโภคเจดีย์ อุเทสเจดีย์คือพระพุทธรูปสถูป อะไรสักอย่างหนึ่งนะประมาณนี้แล้วก็บริโภคเจดีย์คือบริขารที่พระองค์เคยใช้หรือต้นโพที่พระองค์เคยประทับนั่ง ใช้สอยใต้ต้นโพนั้นแต่ต้นไทรก็ ก็อาจจะได้เหมือนกันแต่เขาไม่ได้ระบุเท่าไหร่แต่ทำนองเดียวกันนะแล้วมีอะไรอีกเจดีย์มีสองสามเจดีย์นะเอาแค่นี้ก่อนนะ อันเวลาเราทำอะไรก็ทำให้ดีๆ ก่อเจดีย์ทรายก็ทำดีจะทำเพื่อบูชาคุณพระเจ้าจิตใจตะล่อมอยู่กับการทำเพื่อบูชาทำให้ดีอย่างนี้อย่างนี้ ทำด้วยความบรรจงด้วยความ เคารพด้วยความอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็จะได้อานิสงส์มากนะเหมือน เหมือนอดีตพุทธเจ้าหรือพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ได้บุญได้กุศลเหมือนกันนะ อันนี้พระเจ้าตรัสให้ให้พระเจ้าปเสนทิก็ฟังพอพระเจ้าปเสนทิโกศลฟังแล้วก็พระองค์ก็ปลื้มใจเป็นครั้งที่สองเอาครั้งที่สามนะครั้งแรก เห็นเจดีย์ของตัวเองทำแล้วก็ปลื้มใจแต่เห็นเจดีย์ของอำมาตย์ที่ทำด้วยก็ปลื้มใจพอมาฟังคำที่พระพุทธเจ้าแนะนำเกี่ยวกับ อานิสงส์ของการก่อเจดีย์พระองค์ก็ปลื้มใจเนี่ยเราก็ทำให้มันปลื้มใจให้ได้นะ เปรียบเทียบเหมือนเวลาเราทำบุญอุทิศให้พ่อแม่อะไรสักอย่างทำบุญเริ่มจัดงานเริ่มเตรียมนัดวันโน้นวันนี้ทำบุญให้พ่อแม่ เราก็ทำอะไรทุกอย่างเตรียมของเตรียมอะไรก็ทำเพื่อจะทำบุญให้พ่อแม่ไปซื้อไปตลาดก็จะซื้อเพื่อ เอาอาหารที่แม่ชอบไปอย่างนั้นตอนปรุงก็ปรุงเพื่อให้ ถวายพระจะได้ฉันได้อิ่มได้นำเพื่อจะเอาบุญถวายอุทิศให้พ่อแม่เราทำอะไรเตรียมที่นั่งเตรียมอะไรก็เพื่อพ่อแม่เพื่อพ่อแม่หมดฝักใฝ่อยู่ตรงนี้ทำบุญคราวนั้นเราก็จะได้บุญมากเพราะว่า เราทำอะไรทั้งหมดเพื่อพ่อแม่ทั้งหมดนะเพื่อยกบุญให้พ่อแม่ขณะก่อนทำขณะทำทำเสร็จแล้วก็อุทิศให้ท่าน ใจของเราฝักใฝ่อย่างนี้เราก็จะได้บุญมาก ก็อยากจะฝากให้ เราท่านทั้งหลายเวลาก่อเจดีย์ทรายให้ใจฝักใฝ่อยู่ตรงนี้จะทำให้เราได้บุญได้กุศล อาจจะไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาถึงร้อยชาติก็ได้ ถ้าถ้าบุญบุญดีๆของเราส่งผลด้วยนะแต่เราไป ไปฆ่าสัตว์ไปลักเล็กขโมยน้อยไปผิดลูกผิดเมียไปมุสาไปดื่มสุรามาไอ้บุญนั้นบุญไหนแรงๆไอ้ ไอ้บุญไม่ดีแรงๆมันก็จะเอาก่อนนะบุญที่เราก่อเจดีย์ทรายอาจจะทีหลังก็ได้ เพราะว่าบุญไหนมีกำลังมากบุญนั้นก็จะให้ผลก่อน แต่เราทำดีให้มากๆแล้วก็ก่อเจดีย์ทรายด้วยได้บุญมากๆจากการก่อเจดีย์ทรายด้วยจิตใจด้วยความเลื่อมใสด้วยความศรัทธาด้วยความตั้งใจเพื่อจะบูชาคุณพระเจ้าเราก็จะได้ผลมากเหมือนกันนะ บุญอื่นเราก็ทำด้วย เก็บเล็กผสมน้อยเหมือน อะไรสักอย่างหนึ่งก็พอกพูนไปเพื่อจะบูชาคุณพระเจ้า อย่างที่เรามาในวันนี้ก็เพื่อบูชาคุณพระเจ้านะ กราบไหว้พระบูชาพระ ก็เพื่อจะได้บุญได้กุศลจากเนื่องด้วยพุทธเจ้าทั้งหมดแหละอันพุทธเจ้าเป็นผู้ที่เป็นที่พึ่งของเรา เราได้มาที่นี่ก็ เพราะอาศัยคุณของพระพุทธเจ้า เราได้กราบไหว้ได้สวดมนต์ได้ทำความดีอย่างโน้นอย่างนี้ จากพระธรรมจาก หลักธรรมที่เราเคยได้ยินได้ฟังเราก็ไปใช้สอยคุณธรรมต่างๆ เราฝึกเราอะไรก็ว่าจากพระพุทธเจ้าเป็นผู้เสนอเป็นผู้สั่งสอนเอาไว้ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราได้จากพระพุทธเจ้า มากมายมหาศาลนับไม่ถ้วนนะ อย่างโน้นอย่างนี้ถ้าเราแจกแจงแยกแยะ หาเหตุหาผลหาเหตุปัจจัยแบบโยนิโสมนสิการอย่างแยบคายว่าอย่างนี้ส่วนนี้มีส่วนมาจากพระพุทธเจ้าส่วนนี้มีส่วนจากพระธรรมพระสงฆ์ ทุกอย่างมันก็ประมวลเหมือนพ่อแม่ของเราก็เกิดจากคุณของพระพุทธเจ้านะความดีที่พ่อแม่รักเรา เลี้ยงดูเราจนรอดปลอดภัยด้วยความรักความเมตตาสงสารเนี่ยก็จากคุณธรรมของพระธรรมของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ก็เอาธรรมะจากพระพุทธเจ้ามาเลี้ยงดูอบรมเรามาเนี่ยมันทุกส่วนเราเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าทั้งหมดนะถ้าเราจะสำนึกเราจะเคารพกราบไหว้ ในคุณของพระพุทธเจ้าด้วยใจศรัทธาจริงๆด้วยความรู้ความเข้าใจ เราเราก็จะได้บุญมากต่อยอดไปเรื่อยๆบุญกุศลก็ ไม่น้อยแก่เราเหมือนกันนะถ้าเราสำนึกได้รู้สึกได้ เราก็จะได้บุญมหาศาลเพียงแค่นี้นะเราจะได้ทำวัดบูชาพระ สรรเสริญคุณพระเจ้าแล้วก็สวดมนต์พิเศษตามสมควร เราจะได้เพิ่มพูนอานิสงส์บุญกุศลของเราให้ ไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาให้ได้ ก็เตรียมตัวเข้าเฝ้าพระเจ้า นะแป๊บหนึ่ง เราเข้าเฝ้าเหมือนกันนะการทำวัดสวดมนต์นิมนต์พระอาจารย์